สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เกษตรซิ่ง กลิ้งลงคลอง มีพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นถามผมมาว่า มันน็อคปุ๋ยเนาะครับ แก้จั่งใดเนาะครับ คันมันพี่น้องเป็นลักษณะแบบนี้ มีบ่กี่สาเหตุดอกครับ สาเหตุที่หนึ่งเนาะ มันขาดน้ำเนาะครับ มันก็สิเป็นลักษณะแบบนั้น ใบก็สิหล่นเนาะครับ ก็สิเป็นแบบนี้ ก็สิใบเหลืองคือกันเนาะครับ สาเหตุที่สองก็คือผสมปุ๋ยหลายโพดเนาะครับ ก็สิประมาณนี้ ก็สิใบเหลือง สาเหตุที่สามเนาะครับ เพลี้ยไฟไรแดงครับ มันสิลงนำใบนี่ มันก็สิคล้ายๆกัน แต่ว่าก็สิบ่ปานใดเนาะครับ เดี๋ยวบาดนี้เฮามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะครับ ว่าแก้จั่งใด วิธีแก้เนาะครับ การมันน็อคปุ๋ยเนาะครับ แก้จั่งใด วิธีแก้เนาะครับ วิธีของผมนะครับ วิธีแก้นี่สิบ่ตายตัวเนาะครับ มีหลายแบบหลาย แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะครับ แล้วแต่ห่าลางคนเพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามาเว้าเรื่องวิธีของผมเนาะครับ ว่าแก้จั่งใด วิธีของผมนี่สิงดใส่ปุ๋ยครับ งดใส่ปุ๋ยประมาณ 7 มื้อ วิธีของผมนี่นะ งด 7 มื้อเนาะครับ ถ้ามันพี่น้องเป็นแบบนี้ หรือว่ามันเหี่ยวอีหลีเนาะครับ คันมันน็อคปุ๋ยนี่มันสิเหี่ยวเบิดเลย มันบ่ได้เป็นแบบนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างซื่อๆเนาะครับ เพราะว่ามันผมบ่ได้น็อคปุ๋ย ให้พี่น้องงดน้ำ 7 มื้อ พอครบ 7 มื้อแล้ว ให้เอาปุ๋ยทางใบนะครับ มาฉีดลงเหง้ามันนี่ นี่เห็นบ่ครับ ฮอยผมฉีดอยู่นี่ มื้อนี้ผมก็มาฉีดนี่ ฉีดเบิดซุเหง้าเลยนี่ ให้มาฉีดลงทางเหง้าเนาะครับ ฉีดไปเรื่อยๆ จนมันพี่น้องมันคืน จนมันซื่นธรรมดา เป็นมันปกติแบบนี้เนาะครับ บ่มีเหี่ยว บ่มีหยังเลยนี่ ให้พี่น้องเอามาฉีดทางใบมันนี่ ฉีดทางใบแล้วก็มาฉีดสลับกับอันนี้ หรือว่าสิฉีดแต่ทางใบก็ได้ คันมันพี่น้องเหี่ยวอีกก็มาฉีดทางเหง้าเนาะครับ ให้สลับกันไปจั่งซี้ แต่ว่าในทางที่ดีนี่ผมว่าคันมันเป็นหน้าแล้งจั่งซี้เนาะครับ ให้ฉีดทางดินสลับกับทางใบ คันมันเป็นหน้าแล้ง แต่ว่าคันเป็นหน้าฝนนี่ก็คือฉีดแต่ทางใบก็พอเนาะครับ คันมันเป็นหน้าฝนเนาะครับ คันมันน็อคปุ๋ย มันน็อคปุ๋ยหน้าฝนนี่มันบ่คือกันกับหน้าแล้งเด้ครับ คันมันน็อคปุ๋ยหน้าฝนนี่ก็คือ งดฉีดปุ๋ยไปซื่อๆเนาะครับ บ่ต้องฉีดทางดินเนาะครับ งดฉีดแล้วมันจนกว่ามันจะคืนจั่งมาฉีดทางใบ แต่ว่าบาดนี้หน้าแล้งนี่ ให้พี่น้องมาฉีดทางดินกับทางใบ ฉีดสลับไป ฉีดสลับไป ฉีดสลับมาเนาะครับ สมมุติว่าอาทิตย์นี้ฉีดใส่ทางดิน อาทิตย์หน้าฉีดใส่ทางใบ อาทิตย์นี้ฉีดใส่ทางดิน อาทิตย์หน้าฉีดทางใบ สลับกันไปจั่งซี้นะครับ ทุกๆ 7 มื้อหรือ 15 มื้อก็ได้ แล้วแต่พี่น้องเนาะครับ จะเป็นปุ๋ยอิหยังก็ตาม ให้เฮ็ดจั่งซี้เนาะครับ วิธีผมนี่ ได้ผลแน่นอน เพราะว่าผมเฮ็ดมาแล้วเนาะครับ พี่น้องพอเข้าใจอยู่เนาะครับ อันนี้ หรือว่าสรุปให้ผมสรุปบ่ สรุปก็คือให้พี่น้องฉีดทางดิน เดี๋ยว เอาใหม่ เริ่มสับสนแล้ว นี่ล่ะ มันยามผมเว้าเร็วๆ มันมักสับสน ห่าลางเทื่อก็จอดคิดเนาะครับ คันมันพี่น้องน็อคปุ๋ย ให้เซาฉีดทางใบ ให้มาฉีดทางดิน โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ นี่แหละ มันยามผมเว้าเร็ว คันมันพี่น้องน็อคปุ๋ยเนาะครับ <laughs> คันมันน็อคปุ๋ย ให้มาฉีด ให้งดฉีดทางใบเนาะครับ คันมันน็อคปุ๋ยนี่ งดฉีดทางใบ ให้ครบ 7 มื้อแล้ว ให้มาฉีดทางดิน ฉีดทางดินไปเรื่อยๆ จนกว่ามันพี่น้องจะคืน จนกว่าจะคืนมาเป็นสภาพนี้ พอมันคืนแล้ว ให้มาฉีดทางใบสลับกับทางดินเนาะครับ ฉีดสลับไปฉีดสลับมา นี่แหละครับ สรุปส่ำนี้ เอาไปเอามาผมแฮ่งเว้าแฮ่งงง <laughs> งงเจ้าของ หรือว่าพี่น้องสิงงนำ อาจจะบ่งงเนาะครับ หรือว่างงอยู่ งงอยู่ก็บ่จักคือกัน <laughs> เพราะว่าผมก็งงคือกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เบิ่งบรรยากาศคือเก่า พู้น แดดเพ่งๆ เลย แดดบ่าย ใบยางก็กำลังป่ง พู้น แล้ง กกไม้ก็หล่อนแล้วเนาะครับ ป่ายางป่านี่ก็หล่นมาแล้วพู้น ทางพู้นก็วัดเนาะครับ โอ้ มันผมนี่ถือว่าอยู่เทิงโนนเนาะครับ หรือว่าเกือบคล้ายๆ ว่าเทิงภูเขาเลยเนาะครับ คันแม่นเว้าอันนี้ เพราะว่ามันโนนอีหลีน่ะ แนมไปน่ะ เป็นโนนเลยครับ หม่องผมอยู่นี่ จั่งว่ามันแล้งอีหลี อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อย่าลืมกดติดตามเนาะครับ เพื่อสิให้ผมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป คันมีพี่น้องมีหยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เบิดซุอย่างเลยเนาะครับ แต่ว่าต้องเกี่ยวกันกับเรื่องมันนะครับ เรื่องอื่นนี่ผมบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าผมบ่เคยเฮ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ